ไทรทองเคลื่อนพ้นเข้าฐานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อนี้นะครับตุหางครับ ศ.ราชวงศ์ลบครับลบลบไทรทองนะครับยุคนี้นะครับไทรทองนะครับลบเลยลบเลยนะครับผมไทรทองนะครับผมโอ้โหนะครับ
เพราะว่ามันมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับก็เลยบ่บ่ใจ
ไทรทองนะครับผมโอ้ นางต่อก็กินขาดนะครับไทรทองนะครับซื้อน้องยังครับ ซื้อน้องยังลูก น้องอ้อโอ้นะครับน้องอ้ออ่านางต่อไทรทองนะครับผม สุดยอดนะครับ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนอมนะครับมีน้ำเทพสมพรของร่วมแข่งขันหนึ่งในหนึ่งใครนะครับ
ไทรทองนะครับชักลากมาไฟขึ้นสุดท้ายแล้ว ขออนุญาตลงเพจได้ไหมครับ YouTube นำนะครับผมมาน้องอ้อคนสวยนะครับนางต่อสี่ร้อยของไส้ทองนะครับผมมา รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผม
เป็นร่องหลายนะ
น่ารักนะครับสวยพร้อมนะครับผม
สุดยอดที่กันครับ
น้องอ้อนะครับ
กับพลังในร้อยห้าสิบห้า ถ้าเป็นของไฟใจในสามร้อยนะครับ
เย็นเนาะ
สองร้อยกว่า
<laughs> พูดไปบ่เปิดให้ใหญ่พุ่น <laughs> บ่ไปเปิดนั่งต่อพุ่นเพิ่นฮ้อน เว้าได้เนาะเปิดให้เจ้าของ มาเชียร์บางนี่บ่ คิดว่าสิได้เท่าใด
อยู่ในป่าบุญเกิดพรกับ
โอ้ยสี่ร้อยขึ้นเลยบ่ซื้อน้องหยังซื้อน้องหยัง
นนท์ครับ
ฮะ
นนท์ครับ
น้องนนท์นะมองเลขสี่ร้อยเห็นบ่ นำบังไฟมาบ่ แม่นบ่เป็นเป็นญาติเพิ่นบ่
เป็น FC ครับ
โอ้ยเป็น FC เพิ่นนะครับน้องนนท์เป็น FC ไส้ทองนะครับผมโอ้นะครับมาด้วยความเย็นนะครับพัดลมมาด้วยนะครับผมบังไฟสีลงเป่าขึ้นเด้อเป่าให้มันขึ้นอย่าลงง่ายเออนั่นแหละทางไปเนาะ <laughs> FC ไส้ทองนะครับผมมายืนตากแดดเลยบ่ฮ้อนนะครับบ่มีพัดลมนะครับผมมาส่วนนี้คือนางต่อคนสวยของเฮาครับน้องอ้อนะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ แอบถ่ายเพิ่นนะครับแอบถ่ายเพิ่นนะครับ แห่งน่ารักนะครับผมกันแอบถ่ายแห่งน่ารักนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ บางนี่อาจจะถ่ายยาวๆนี่จักหน่อยครับถ่ายอาจารย์สร้างนะครับแต่ละคนนะครับ ทีมงานไส้ทองนะครับ อ่านะครับหน้าที่ระทึกใจนะครับกับทีมงานไส้ทองนะครับผมนะ เดี๋ยวพยายามถ่ายอาจารย์สร้างไว้หลายๆคนนะครับผู้ใดเห็นหน้าเห็นตาแบบ พาบังไฟเขาในอ่าประเภทนี้นะครับสิริโฮเป็นทีมงานอาจารย์สร้างไส้ทองนะครับ
กับทีมงานไส้ทองนี้มันจะอยู่
นี่ครับไส้ทองนะครับ
ตอนนี้เดียวเขากำลังขอสิ่งอยู่นะครับติดต่อราคากันอยู่ใจอยู่ได้พี่น้องเด้อ
เย็นเขาใจยังซ่าไม่ต้องเฝ้าหรอก
เอาน้องเพิ่งก็มาอยู่น้ำมูวะเนี่ยแม่นน้องเพิ่งวะเนี่ย แม่นเพิ่งวะ โอ้น้องเพิ่งก็มาอยู่นี่นะครับผม อ๋อ
ครับอีกฐานหนึ่งเป็นหน้าที่ของแอดเทวดานะครับ
น้องเพิ่งน้องเพิ่งก็มาอยู่นี่ มาซอยอาจารย์สร้างนะครับ
ฟังนั่นแอดเทวดาแล้วกับไผ่สีทองแล้วกับดิวเทวดา
อ่ะ
ติดตามด้วยเจเก้า จอยรถเกียวเกียรติคำผ้านะครับฟังนั่น ฟังนี้ไส้ทองแล้วเป็นศ.ราชวงศ์เป็นศรีถนนชัยเป็นน้ำค้างสอเทเตอร์
อ่ารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
พ่อนาโนเบิกฟ้า ขอบคุณไปทางท่านปลัดโอนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมินะครับ มันส่งทีมงานไทรทองเข้าร่วมแข่งขัน
พี่เรียน
สามสิบห้าแปดสิบ
นะครับนางต่อผู้สวยนะครับ
ทีมงานของไทรทองบันเทิงศิลป์กินคอนเสิร์ต ที่ระทึกใจกำลังจะเกิด ทีมงานของไทรทองบันเทิงศิลป์
สีเก่ามาสีเก่ามา
ขึ้นสูงสูง ลงตาตาตกใจได้หลายๆขอทีมงานไทรทอง จงส่งสาม สองหนึ่งไป
ไปลงไป
สามเด้อ อย่าเหลือ
ตึงตึงแล้ว ตามดาบรุนแรงนะครับ
ตื่นหอมตื่นหอม
ตามดาบรุนแรงเลยนะครับ
ออกไปตื่นหอม
พุ่นพุ่นไหลลงพุ่นครับตกน้ำพุ่นแล้วครับโอ้ยนะครับเพลินนิดเดียวไหลเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งหางก่อนเบิ่งหางก่อน ถ้าพอเราไปเราไปไปไปหางขาดนะครับ
เป็นไฟหางขาดนะครับหัวไหลแลลงไปแล้วหางอยู่ใส่น้ำบัด
อยู่ด้านซ้ายก้อนเรื่องหางเด้อ
หางอยู่ด้านไฟก้อนนะครับ
ก่อน ไม่ได้
นี่นะครับหาง
เอาปลอดภัยก่อนนะเอาปลอดภัยก่อนเอาปลอดภัยก่อน
หางนะครับ
ทางนี้เราบอกไปทางของกลุ่มเจริญทรัพย์เด้อ
หางเจิดอยู่นะครับ
ครับเบิ่งเบิ่งหางนั่นนะครับ
หาง อ๋อหางมีติดมานั่นนะครับเป็นไฟตาสากนะครับ
นี่หางอยู่ใต้ฐานนี่เบิ่งใต้ฐานนั่นนี่แน่ถามว่าหลังใต้ฐานนี่ครับ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
นี่นะครับ
เออครับอยู่ปลอดภัยก่อนครับมันจังไปกันเบิ่งนะครับ ครับผมครับความปลอดภัยก่อนหนึ่ง
วีดนะครับ
โอ้ยไปอยู่สนาม ใจไม่นะครับสามสิบสามคะแนน
สามสิบสามคะแนนขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ
ศ.ราชวงศ์ของท่านกำนันสมคิด ขอทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ยายายาโอ้ได้นะครับไปได้แล้วไปเอาแข็งเกเดเกเดจังหวะหนึ่งนะครับ
สุดยอดสุดยอด
ที่รี่เลยนะครับสุดยอดการเดินทางนะครับเบื้องต้นดีมากๆ อ่าเดี๋ยวเราหามังซุ่มกันครับ เบื้องต้นดีนะครับที่รี่เลย
ห้าสิบ โยกลูกโยก ติดเรียบร้อย
ตีลังกาเอ๊ะ
งามเหลือเกิน
ศ.ราชวงศ์
ทิศทางดีเยี่ยม
เฮ้ยยา ยา
หัวไฟฟองออก
ยา ยา ยา
สุดดวงขยับลุกไป
ยา ยา
ขับวนนะครับต้องวนนะครับ
ยา
หัวหมูยังออกดอก
กับหัวไฟมันกระเด็นออกจังหวะสุดท้ายนะครับ
ยาลูกยา
ปลายหางยังยังน้ำอยู่นิดหน่อยนะครับ
อาจจะใส่ปลายหางเป็นตัวน้ำแต่ก็ยังพลิกกังวลได้ครับ
ยา
ต้องวนนะครับต้องวนนะครับ
เสียวนะ
ต้องวนวนไปเรื่อยๆแจ้งพาไว้
วน
ทีเดียวแจ้งพาไว้
เอ้ยยา ยา
แจ้งพาไปลูกเอ้ย แจ้งพาไว้ลูกเอ้ย
โอ้เปียกไอ้รอดปลายหางขาดจะเลยต้องเอาทั้งปลายลงมา
เพราะว่ามันมีมือกระเด็นออกง่าย
ครับแล้วกับปลายหางมันขาดปัญหาที่เติ้งเนี่ย ครับต้องพลิกต้องวนนะครับผู้ใดก็ยังได้ลุ้นอยู่เด้อ
ยังวนอยู่ยังวนอยู่
ยังวนอยู่ครับยังวนอยู่
ยังวนอยู่
นี่นะป้ายใหญ่ครับตรงนี้เชิงนะครับ วนมาวนมา เกิดควันขึ้นอีก
ใจเย็น
วนไปลูกวนไป
วนไปวนไปยังวนได้อยู่นะครับแต่ว่าน้ำหนักหล่นอยู่ปลายแต่วนได้นะครับ
ครับยังอยู่ปลายแต่ว่าก็วนได้ครับต้องขยันที่ขยันวนนะครับ ขยันวนขยันวน อยู่ได้ได้ลุ้นอยู่ได้ได้ลุ้น สองร้อยสิบคะแนนผ่าน
อยู่ได้ได้ลุ้น
วนไปวนไป
มีเหลื่อมอยู่พี่น้องเบิ่งตาเปล่ามีเหลื่อมครับ
ครับตรงตรงเลยนะพี่น้องเด้อ ครับจุดจบไปแล้วครับเป็นทางวอลอดนะครับตอนนี้สีลงแถวถังประปานะครับ
เพราะว่ามันออกสายอยู่ในเบิ่งไปนะครับ
ครับเบิ่งกันไปก่อนเลยครับ
ออกสายไปแน่เยอะพุ่น
เบิ่งกันเบิ่งกัน
วนไว้ลูกวนไว้
ยังพลิกยังวนได้ วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ
อยู่บนน้ำร่มอยู่นะครับ
ต้องบาดเรือไปต้องบาดเรือไปได้ฝ่าเงินทุกคืน
พี่น้องเบิ่งเลยนะครับมีเหลือบอยู่นะครับนี่
ครับมันจะเป็นด้านขวาของหมองคุ้มไว้พี่น้องนะพี่น้อง
เห็นตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เห็นน้ำกันเลยนะครับ
วนไว้วนไว้
มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม สองร้อย แปดสิบผ่านไป
สองร้อยแปดสิบพันไปนะ
ดูนะดูนะ เบิ่งเด้ออย่ามาบ่เบิ่ง
ครับไปหางขาดนะครับ ครับเจ้าที่บอกว่าเลยครับตอนนี้กลับมาว่าเป็นปกติแล้วนะครับ กลับมาปกติแล้วเรือผ้าผ้าที่เหนือพ้นขึ้นไปนะครับ
บนปกติแล้วนะครับบายใจนะครับ
หมุนไว้พลิกไว้วนไว้นี่คือปลายหางมันขาดนะครับปล่อยได้นะครับ
ลุ้นกันไปครับ
สามร้อยสิบคะแนนผ่าน
สามร้อยสิบพันครับอีกร้อยหนึ่งได้ปะลุ้นกันไป
ยิงด้วย ครับบอกน้ำ
จังหวะนี้คือลงเร็วแต่นอกบัดนี้หรือเมฆแลนนะครับ
ครับตั้งตลอดกับชีวิตครับแต่น้ำห้าสิบผ่าน
อ่าสี่พันไป
ครับให้ความสนใจเด้อนะครับ ให้ความสนใจเด้อบ้านนี้ ให้ความสนใจกับหมวกเลยนะครับ เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับ หันมาดูหันมาดู เจ็ดสิบผ่าน
เจ็ดสิบพัน
เบิ่งครับครับเบิ่งครับครับ ดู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 แปดสิบผ่าน
แปดสิบพันไป รุ่นระทึกเลยนะครับ
บอกเลยว่าบอกไฟบางนี้นะครับเลขยี่สิบบอแตะไปไม่ครับ
เก้าสิบผ่าน
เก้าสิบพัน
แต่น้ำดำมาก็ขาวน้อยๆนะครับที่เป็นความได้นะครับ
ระทึกครับระทึกกัน สี่ร้อยผ่าน
ครับพลิกสถานการณ์นะครับ
สี่ร้อยพันไป
พลิกสถานการณ์ได้สุดยอด ครับท่านนี้กับที่บางบางสูงเนี่ยด้วยนะครับเพราะว่าเลขยี่สิบนี่กินความบังเลยนะครับ
ได้ได้ได้ ได้เลยนะครับสบายสบายน้อง
ครับผม
อ่า
ยี่สิบสาม
ยี่สิบ
ครับขนาดนะครับ
โอ้แน่นอนดีๆนะครับ
สุดยอด
ครับเก่งครับเก่งเก่งเก่งนั่น
ครับผมถือว่าเก่งแห้งนะครับ ครับผม ตามลงมา
ตามลงมาตึม
สี่ร้อยสามสิบ
สี่ร้อยสามสิบคะแนน ศ.ราชวงศ์หวานเจี๊ยบนะครับตู้หางกับไส้ทองชนะนะครับชนะขาดเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ